เขาให้ขึ้นแล้วไปลงสไลเดอร์ ทำไมชอบบันไดจังเลย วางหัวนะลูก โยนขึ้นทางนี้ก็ได้ลูก โยนขึ้นตรงนี้เลย โยนตรงนี้เลย ไม่เอา ต้องขึ้นไปอย่างข้างบนเหรอ ดีๆนะ ระวังตกนะ หายไปไหนแล้ว กิ้งไปไหนแล้ว ไปลงสไลเดอร์ไปแล้วก็ค่อยมาเอา ทำไมลงบันไดอะลูก ระวังนะ มันจะหน้าทิ่มลงมา จับดีๆนะ โอเค เก่งครับ <laughs> มีกระโดดด้วยนะ มาได้ป่ะ ระวังตกนะ ระวังนะ ตรงนี้พี่หวานตกมาแล้วนะ มาแม่ช่วยถือมา แม่ช่วยถือ แล้วหนูเอามือจับ
ว่างว่าง
มาลงอันเล็ก <laughs> อันใหญ่ไม่ลง อันสูงนู่น ไปลงอันสูงไหม ขึ้นอันสูงไหม สไลเดอร์สูงสูงเลย อันใหญ่สุดเลย โอเค โอเค แม่ถือให้ครับ
ได้
ขึ้นได้ไหม อ่ะ ปีนขึ้นไปเลย มาแม่ช่วย อ่ะ ฮึบ อึบ อืม ขึ้นอีกได้ไหม บันไดมันชันมากเลยนะ โอ้ ทำไมบันไดมันชันอย่างนี้อ่ะ อึบ อึบ ระวังนะ นั่งลงมาดีๆนะ กอดอกด้วยนะ ไม่ต้องกลัว กอดอกเลยลูก กอดอก ลงไม่ได้แล้ว ทางนู้นลงไม่ได้แล้ว ต้องลงทางนี้ทางเดียว <laughs> กอดอกครับ กอดอก แล้วก็ไหลลงมาเลย ไม่ต้องกลัวนี่ดูนะ เดี๋ยวลูกบอลจะลงมาให้ดูนะ บูปล่อยลูกบอลลงมาสิ เออ ลูกบอลกิ้งมาเลย ไปแล้วมาเอาลูกบอลเร็วมา ลงมา ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
ลงได้กอดอกลูกกอดอกแล้วทิ้งตัวลงมา มาเร็วไม่ต้องกลัว มาแม่ช่วยกอดอก มากอดอก อ่ะช่วยจับกอดอกไว้กอดอก อ่ะกอดอกสองมือสิ เดี๋ยวแม่ช่วยจับนะ อ่ะหนึ่งสองสามวู้เห็นไหมไม่เห็นน่ากลัวเลย
ไม่ดูอ่ะ ไม่ดูอ่ะ
<laughs>
ขึ้นไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวัง ขึ้นใหม่
อืม ถือ ใจดี
ขึ้นดีๆนะ เกาะดีๆนะ
ดี ไม่
กอดอกกอดอกกัน
จับมือ
<laughs> อ่ะจับมือจับมือกันอ่ะกอดอก อ่าหนึ่งสองสามวู้
ไม่ดูอ่ะ
อ้าวไปหยิบลูกบอล เก่งครับ
วิ่งมาวิ่งเออ
<laughs>
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โหวิ่งไวจังเลยอ่ะ วิ่งไวมากเลยวิ่งเป็นวงกลมด้วย โอ้โหวิ่งรอบตัวแม่เลยอะถ่ายไม่ทันเลย อ้ายวิ่งไล่สาวอีกจะกลัวจะกลัวไม่เอาพอแล้ว วิ่งไล่สาวเดี๋ยวเธอ <laughs> น้องกลัวเห็นไหม วิ่งไล่น้องเหรอ มาไปไปเอาลูกบอลเร็วไปเอาลูกบอล ตกใจหมดเลยนึกว่าจะวิ่งออกถนน โอ้ย เจอสาวไม่ได้ <laughs> เล่นคนเดียวแล้วกันนะ <laughs> ไม่มีใครเล่นด้วยก็เล่นคนเดียวได้ เอ้ย <laughs> เกือบเกือบ เออ อย่างเงี้ยเราไม่กลัว เออ